เป็นเรื่องราวที่สร้างความตกใจอย่างมากค่ะ เมื่อเพจไม่ใช่หมอบ่นได้เผยแพร่แชทของแพทย์รายหนึ่งค่ะ ที่ได้ทำการรักษาเด็กชายอายุ 11 ปี มีอาการผิดปกติที่อวัยวะเพศ โดยระบุว่า OPD GP เด็กผู้ชายอายุ 11 มาด้วยมีน้องออกจูจะขอตรวจ HIV ด้วย น้องตอบมั่นใจไม่ต้องตรวจ แฟนผมเป็นผมติดเป็นเพื่อนแฟน แฟนอายุ 18 มาล่อน้อง 11 แบบไปบอกพ่อแม่ก่อนไหมน้อง ยังไม่บรรลุนิติภาวะเลย ขณะที่ชาวเน็ตค่ะได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก ยกตัวอย่างเช่น หนูคิดว่า HIV คือไข้หวัดหรอ เด็กกล้าพูดว่าเป็นแน่นอนไม่ต้องตรวจ แสดงว่าไม่มีความรู้เลยว่าโรคนี้ควรกินยากดเชื้อไปตลอด และแบบนี้แฟนน้องก็คงไม่กินด้วย ถึงได้ไม่แนะนำน้องให้กินยาน่ากลัวมาก เขารู้ไหมว่า HIV คืออะไร มันคือเหตุผลว่าทำไมเด็กๆ ควรมีพ่อแม่ดูแลใกล้ชิด ไม่ใช่เด็กทุกคนที่จะรอดออกมาได้ เด็กอายุ 11 เองนะ เศร้าใจที่ครอบครัวและอื่นๆ ไม่สามารถปกป้องน้องได้เลย แล้วอีกอันนึงที่มีกลุ่มคนที่เขาไม่กลัวไม่ซีเรื่องนี้ ก็พูดถึงกันแบบง่ายๆ ไม่รับผิดชอบต่อสังคมเลย และอีกมากมายเลยล่ะค่ะ นอกจากนี้ค่ะพลอากาศโทนายแพทย์อิทธพรคณะเจริญ เลขาธิการแพทยสภาค่ะได้แสดงความคิดเห็นถึงประเด็นนี้ค่ะว่า เด็กปัจจุบันโตไวกว่าที่คิดนะครับ บางโรงพยาบาลเด็กอายุ 12 ปีมาฝากท้องแล้ว คุณพ่อคุณแม่ต้องตามให้ทันนะครับ